ครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็มีงาน DIY ดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ เป็นการ DIY ไกด์นำตัดนะครับ จากเหล็กกล่องนิ้วครึ่งคูณ3นิ้วนะครับ ซึ่งเป็นวัสดุที่เหลือใช้แล้ว ผมก็เลยเก็บมาคิดว่าจะสามารถทำอะไรได้บ้างครับ สรุปก็คือทำไกด์นำตัดนะครับ ดีกว่าที่เราไปซื้อเป็น100-200นะครับ ตัวนี้ผมใช้เหล็กนิ้วครึ่งคูณ3นิ้วนะครับ ความยาว56เซนติเมตร แล้วก็เรามาทำการบากร่องตัวนี้ขึ้นนะครับ เพื่อทำที่ยึดหินเจียนะครับ ตัวนี้เราตัดอยู่ที่ 15.5 เซนติเมตรนะครับ ตัวนี้ตัดทิ้งเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังเราก็ตัดเพื่อตีขึ้นรูปนะครับ เพื่อใช้ในการยึดหางของหินเจียนะครับ ตัวนี้ตัดมา10เซนนะครับ เราบากทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ทำให้มันหุบนะครับ เพื่อที่จะสามารถรองรับกับตัวท้ายของหินเจียได้นะครับ ตัวนี้ครับไม่มีอะไรเยอะนะครับ เดี๋ยวเราแล้วก็ด้านหน้านี้เราเจาะเพื่อทำที่ยึดนะครับ ที่จับหินเจียนะครับ ตัวนี้เราก็มา DIY ทำเป็นที่ยึดด้านหน้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นที่บังใบนะครับทำเพื่อป้องกันเศษเหล็กเศษไม้กระเด็นนะครับ ตัวนี้มันก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะหาวัสดุอย่างอื่นมาใช้แทนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาประกอบให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ว่าจะประกอบยังไง ตัวนี้เราก็สามารถใส่ไปได้เลยนะครับ มันก็จะลงตัวพอดีของมันนะครับ นี่นะครับ ด้านท้ายก็จะสามารถลงพอดีนะครับ เดี๋ยวเราจะหาที่รัดมารัดตรงนี้นะครับ ตัวนี้รูเราก็เจาะให้ตรงขนาดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบให้เพื่อนๆดูเลยนะครับมันไม่ยุ่งยากนะครับ แค่เรามีอุปกรณ์ที่เราเหลือใช้ เราก็จะสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้นะครับ ของพวกนี้เป็นเหล็ก2นิ้วเราก็สามารถใช้ทำได้นะครับ เราก็แค่บากร่องตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ขึ้นมายึด นี่ครับ มันก็จะแข็งแรงแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราก็หาที่ยึดมาไว้นะครับ มายึดด้านท้ายนี้ ส่วนหัวตัวนี้ผมก็ DIY เจาะรูนะครับ เพื่อใส่น็อต ยึดเป็นที่จับนะครับ ขอวางกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับเรียบร้อย พอดีถ่ายทำคนเดียวนะครับ มันยุ่งยากนิดหนึ่ง ส่วนใบตัดตัวนี้เราก็เจาะตรงนี้ไว้ที่เรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะใส่ นี่ครับ ได้แล้วแค่นี้ ก็ใช้งานสบายนะครับ ตัดเหล็กตัดไม้ไม่ต้อง กลัวอันตรายนะครับ ในการสะบัด อันนี้ขอบอกเป็นประสบการณ์นะครับ ผมเคยใช้ หินเจียตัวนี้ ในการตัดไม้นะครับ พอดีไม่มีพวกอุปกรณ์พวกนี้คือตัดแบบนี้โดยตรงเลยนะครับ สะบัดนะครับ ตอนนั้นเข้าขาก็ดีที่มีสตินะครับถอด สายออกได้ทันนะครับ ไม่เช่นนั้นขาขาดแน่นอนครับ ก็ขอเป็นประสบการณ์นะครับ บอกเพื่อนๆอย่าทำเด็ดขาดนะครับ ถ้าไม่มีอุปกรณ์พวกนี้ ห้ามตัด ไม้ด้วยใบตัดแบบนี้เด็ดขาดนะครับ ครั้งนั้นผมก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกเหมือนกันครับ ดีที่ไม่มีอันตรายใดๆเกิดขึ้นครับไอตัวนี้ ใบตัวนี้มาพันกับขากางเกงก่อนนะครับ ถ้าไม่พันขากางเกงนี่ งานงอกเลยนะครับ เล่มดีที่มีสติถอดปลั๊กได้ทันนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมา ไปรีวิวการตัดไม้ให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตัดไม้ ให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ก็เป็นไม้ที่เราเตรียมมาไว้นะครับ เป็นไม้อัด ยืดหนา20 มิลนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองตัดดูกันเลย นี่ครับความเรียบที่ได้ เสมอกริบนะครับ ตัวนี้เราก็เป็นตัวตั้งระยะนะครับ ผมก็ทำง่ายๆคือใช้ไม้ตอกตะปูนะครับ ตั้งระยะที่เราจะตัดนะครับ เราก็แค่ตอกแล้วก็วัดระยะ แค่นี้ก็ได้ไกด์นำตัดที่ไม่ต้องเสียเงินนะซื้อนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่มีอุปกรณ์ก็สามารถ นำไปทำตามแล้วก็ประยุกต์ใช้ได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินซื้อนะครับ อันนี้ก็เป็นไม้ที่ค่อนข้างหนานะครับ เป็นไม้ 20 มิล ตัดเรียบมากนะครับ แต่ถ้าเราใช้มือตัดเราไม่มีไกด์ไม่มีตัว วัดระดับตัวนี้มันก็จะไม่ตรงนะครับทางที่ดีเราก็ ทำที่วัดระดับตรงนี้ไว้ด้วย เพื่อนๆมี การทำแบบอื่นก็ลองทำดูนะครับ นี่ผมก็แค่เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับ ยังไม่ได้ทำอย่างอื่นนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆครับที่ติดตามและดูคลิปจนจบนะครับ ขอกำลังใจขอกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ